ยำแซลมอนปลาร้าค่ะ คือต้องบอกทุกคนเลยนะคะว่าพลอยเนี่ยเพิ่งลงจากเครื่องมาเลยค่ะ เพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศส โอ๊ย ขอโทษนะคะกลืนน้ำลายอ่ะ มันคือที่สุดนะคะ มันคือความฝันของพลอยเลยนะคะ กับการที่แบบได้ทานน้ำปลาร้าค่ะ ขออนุญาตนะคะ อืม ขออนุญาตนะคะ พลอยจะร้องไห้ค่ะ พลอยดีใจมาก แล้วพลอยแบบชื่นชันมากๆเลยทุกคน คือตอนอยู่ที่นู่นอ่ะพลอยไม่มีโอกาสแม้แต่จะที่จะได้เห็นน้ำปลาเลยอะค่ะ แต่เนี่ยมันคือน้ำปลาร้าเลยนะคะ ดูสิ <laughs> อุ๊ อืม delicious มากๆเลยค่ะ แบบ yummy มากๆเลย โอ้ ทุกคนพลอยจะหอมดัง เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ กรุยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อร่อย Oh my gosh อร่อยมากๆเลยค่ะ คือที่สุด พลอยไม่เคยทานอะไรที่แบบมันอร่อยขนาดนี้เลยค่ะ สวรรค์ค่ะ Oh Oh my gosh คือ yummy มาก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  เมื่อกี้ทำอะไรลงไปอ่ะ พลอยดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน อือหือ Perfect.